แต่เก่าบ่ได้เอาอาหารให้กินหลายมื้อแล้วเด้นี่ กินแต่ใบถั่ว เก็บใบถั่ว เก็บผักบุ้งให้เพิ่นกิน หิวแฮงตัวบาดเอาหัวอาหารมาให้กิน เอามากิน มากิน นี่ล่ะ มากิน เอา นี่พี่น้อง ตัวเพิ่น อยู่ครึ้มอยู่ไกลๆ ก็ห้อมลอยมาดิ ได้กินนำคนเนาะ ใหญ่ หญ้าก็หลายอยู่ เราฟังสาบ่ได้มาตัดหญ้าออก นี่พวกนี้เพิ่นก็บ่ได้เพิ่นกินพี่น้อง กินอยู่รออัน ตัวเพิ่น มีทับทิมแน่ มีอัน ตัวน้อยๆ ก็ห้อมใหญ่แน่ก็ได้ละเนาะ เอา กิน กินนี่ เจ้าถิ่นเพิ่น ทับทิมเพิ่น ปลาทับทิมข่อยก็มีหลายอยู่ ซุมน้อยๆ ก็หลาย เลี้ยงเบิ่งเอาสีสันมัน ปลาทับทิมก็ได้ จะเป็นเพิ่นเนาะ อันนี้แซ่บหลายตัวเพิ่น บุบบับบุบบับ พุ่นน่ะ นี่พี่น้อง อันนี้มันยังมีฮอดแต่สิมาฮอด นี่ขึ้นมาฮอดฝั่งสาพี่ก็มี นี่ขึ้นมาฝั่งน้องสาพอดีเดียวนี่ก็มีปลา โอ้ย โอ้ย ไปทั้งใต้ท้องฟ้าพี่น้องเบิ่งนำกัน ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้น กินข้าวเดียวก็เบิดเดียว เอาอาวานให้แป๊บเดียวเบิดแล้ว กินแป๊บเดียวก็เบิดแล้ว หญ้าอยู่ฝั่งสาก็หลายหลาย ใต้ท้องฟ้ายามมื้อเช้า อากาศยามมื้อเช้ามันก็บ่อันปานใดเนาะ มันก็ท้องฟ้ามันก็มีฟ้า มีเมฆ ใต้มุมข้างๆ นะ ก็บ่ได้กินโดนเนาะ บ่ทันได้มากินบาดแล้ว มันสิขึ้นมาฮอดเทิงๆ พี่รออันฟังพี่ เป็นเงา เป็นเงาอยู่ในน้ำมื้อนี้ล่ะ เพิ่นกินเบิดแล้ว เพิ่นมาซ้อหาอีก โอ้ย เป็นหิวแฮง มันบ่ได้กินโดนเนาะ